เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับอันนี้สืบนครบาลได้มีการสนธิกำลังกับตำรวจของ CIB และก็กรมส่งเสริมนะครับบริการสุขภาพและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.มักกะสันครับทำการบุกทลายนะครับซาลอนจีนนะครับเป็นสถานบริการนะครับครบวงจรย่าน RCA นะครับต้องบอกว่ามีทุกอย่างครับยกเว้นนะครับความถูกต้องนั่นเองครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านนะครับพลตำรวจโทนะครับทิทิติแสงสว่างนะครับรักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับแจ้งเบาะแสว่าจะมีชาวจีนเนี่ยกลุ่มหนึ่งนะครับทำการลักลอบเปิดเป็นคลินิกเถื่อนของชาวจีนแล้วก็เปิดนะครับกิจการเนี่ยสถานบริการสุขภาพแบบครบวงจรโดยเปิดบริการเนี่ยให้กับลูกค้าซึ่งเป็นชาวต่างชาติในลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าศัลยกรรมหรือว่าการนวดแล้วก็สปานะครับจึงได้มีการสั่งการให้ทางด้านพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลและก็ชุดสืบสวนได้มีการบูรณาการนะครับกับสืบนครบาลตำรวจ CIB และก็กรมส่งเสริมบริการสุขภาพและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.มักกะสันครับร่วมกันบุกไปทลายซาลอนของชาวจีนนะครับซึ่งเป็นสถานบริการแบบครบวงจรย่าน RCA นะครับแล้วก็เปิดบริการให้กับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาตินะครับจากการตรวจสอบก็พบว่าอย่างนี้ครับว่าร้านซาลอนดังกล่าวเนี่ยเปิดบริการในพื้นที่นะครับแขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครโดยไม่มีใบอนุญาตใดๆนะครับแล้วก็เป็นคูหาเนี่ยหกชั้นนะครับแต่ละชั้นเนี่ยจะมีการให้บริการแตกต่างกันออกไปนะแต่ละชั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าในบริเวณที่ชั้นห้าเนี่ยของอาคารเนี่ยซึ่งเป็นห้องนะครับเอาไว้ให้หมอปลอมเนี่ยคอยที่จะใช้บริการในการฉีดใบหน้าให้กับลูกค้านะครับจากการตรวจค้นก็สามารถยึดของกลางนะครับแม่พร้อมด้วยหลักฐานเนี่ยจำนวนประมาณสักสิบสี่รายการนะครับและทำการจับกุมครับเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานภายในร้านรวมกันทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรายนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นหญิงทั้งหมดเลยทีเดียวโดยประกอบด้วยนะครับชาวจีนเนี่ยสามคนและก็ชาวไทยใหญ่นะครับสี่คนนะครับในชั้นจับกุมครับท่านผู้ชมครับทางด้านสาวจีนนะครับเจ้าของร้านก็ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยบอกว่าอย่างนี้ครับว่าไม่เคยได้รับการขออนุญาตใดๆทั้งสิ้นและก็เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยมันมีคู่แข่งเยอะนะครับแต่ว่าถ้ามาเปิดในประเทศไทยเนี่ยน่าจะสร้างกำไรได้ดีกว่านะครับส่วนหมอที่มาฉีดใบหน้าให้กับลูกค้า ไม่ใช่หมอจริงนะครับแต่ว่านำชุดกาวเนี่ยของหมอที่สวมใส่เนี่ยก็ซื้อมาจากเถาเป่านะครับและหลังจากการจับกุมครับก็ตำรวจก็ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนของสน.มักกะสันให้ดำเนินคดีต่อไปนะครับทางด้านพลตำรวจตรีนะครับธีระเดชนะครับก็ได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่าจากการลักลอบมาเปิดคลินิกเสริมความงามเถื่อนโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยรวมไปถึงการแอบอ้างว่าตนเองนั้นนะครับเป็นหมอโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพที่ถูกต้องนะครับซึ่งเป็นเหตุนะครับแหมเนี่ยพบบ่อยในสังคมปัจจุบันนะครับและยังใช้เครื่องไม้เครื่องมือและก็อุปกรณ์ไม่สะอาดด้วยยาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับแหมไม่ได้การรับรองนะครับมาตรฐานจากอย.นั่นเองอาจจะเป็นของปลอมนะครับและเมื่อเข้าไปในร่างกายของผู้บริการเนี่ยถ้าฉีดไปบริเวณใบหน้านะครับก็อาจจะมีอาการใบหน้าเนี่ยเบี้ยวนะครับหรือว่าตาเนี่ยบอดได้นะครับบางทีเนี่ยผิวหนังเนี่ยน่าจะเน่าเปื่อยด้วยนะครับและอาจจะติดเชื้อนี่ท่านผู้ชมครับในการบุกทลายครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานในช่วงที่ท่านนะครับยังอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและก็สุดท้ายก่อนที่จะย้ายมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มีการสั่งการให้สืบนครบาลบูรณาการกับ CIB และก็กรมส่งเสริมบริการนะครับสุขภาพนะครับแล้วก็สน.มักกะสันเข้าทำการนะครับบุกทลายคลินิกเถื่อนแบบนี้ท่านผู้ชมครับเราจะเห็นบ่อยนะครับว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นหมอหรือเปล่านะครับอย่างที่เขาเตือนๆกันว่าให้ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยตรงเวชระเบียงเนี่ยดูเลยว่ามีใบประกอบนะครับวิชาชีพแพทย์หรือไม่มีแพทย์ชื่ออะไรอะไรแล้วสามารถที่จะ search เข้าไปหาได้เลยว่าอันเนี้ยจริงหรือปลอมนะครับสุดท้ายต้องบอกเลยครับว่าถูกรวบหมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะนำเอาสุภาพสตรีนะครับแล้วก็เป็นคนจีนเนี่ยนะครับก็สามคนแล้วก็เป็นชาวไทยใหญ่เนี่ยประมาณสักสี่คนนะครับก็ถูกจับกุมครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางด้านสืบนครบาลและก็ตำรวจ CIB และก็กรมส่งเสริมนะครับบริการสุขภาพและก็ตำรวจเจ้าหน้าที่ของสน.มักกะสันในการทลายคลินิกเถื่อนแห่งนี้ครับ